คุณเคยรู้สึกบ้างไหมครับว่ายิ่งอายุมากขึ้นยิ่งรู้สึกว่าการมีเพื่อนเยอะๆมันไม่ได้สำคัญเท่าตอนหนุ่มสาวแล้ว บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าการอยู่คนเดียว หรือใช้เวลากับคนในวงแคบๆมันสบายใจกว่าแต่แล้ว ก็มีคนรอบข้างมาบอกว่า ต้องมีเพื่อนเยอะๆสิอย่าอยู่คนเดียวเดนิยูเหงา จนทำให้คุณรู้สึกผิดไปเองว่าตัวเองแปลกหรือเปล่า ผมอยากบอกเลยว่าคุณไม่ได้แปลกแน่นอน และวันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไม หลังอายุ หกสิบห้า แล้ว การไม่มีเพื่อนเยอะๆหรือการเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบเป็นอิสระมากขึ้น มันกลับทำให้เราสบายใจ และมีความสุขได้มากกว่า ในวิดีโอนี้ผมจะพูดถึง ห้า เหตุผลสำคัญ ที่จะทำให้คุณเข้าใจว่าการรับความเป็นอิสระ ในช่วงวัยนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือน่ากลัวแต่มันคือทางเลือกที่จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่มีความสุข และสงบใจมากขึ้นได้จริงๆ เราจะมาดูกันว่าทำไมคุณถึงไม่จำเป็นต้องบังคับตัวเองให้คบเพื่อนเยอะๆแค่เพื่อให้เข้ากับสังคม และทำไมการเลือกที่จะอยู่กับตัวเองหรือเลือกคนที่เข้าใจเรามากกว่ามันกลับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณในช่วงเวลานี้ มาเริ่มกันเลยนะครับกับเหตุผลแรกที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือคุณรู้จักตัวเองดีขึ้นแล้ว และไม่ต้องการความวุ่นวายที่ไม่จำเป็นเมื่อเราอายุ หกสิบห้า ขึ้นไปเราได้ใช้ชีวิตมาหลายสิบปีแล้ว เราได้เจอผู้คนมากมายผ่านประสบการณ์ต่างๆ นานา และที่สำคัญคือเราได้เรียนรู้ว่าอะไรที่ทำให้เรามีความสุขและอะไรที่ทำให้เราเหนื่อยใจตอนหนุ่มสาว เราอาจจะคิดว่าการมีเพื่อนเยอะๆการไปปาร์ตี้การเข้าสังคม เป็นเรื่องสนุกและจำเป็นแต่พอมาถึงวัยนี้เราเริ่มเข้าใจแล้วว่าความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพมันสำคัญกว่าจำนวนคุณรู้แล้วว่าใครที่เข้าใจคุณจริง ฮ่าและใครที่แค่มาแวะผ่านหรืออยู่ข้างๆตอนมีประโยชน์เท่านั้น หลายคนที่อายุ หกสิบห้า ขึ้นไปมักจะบอกว่า พวกเขาเหนื่อยกับการต้องรักษาความสัมพันธ์กับคนที่ไม่ได้ให้อะไรกลับมาจริงๆ นอกจากความเครียดและความรำคาญบางทีก็เป็นเพื่อนที่ชอบนินทาคนอื่นบางทีก็เป็นคนที่ชอบเอาแต่ใจตัวเองชอบแข่งขัน หรือทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจทุกครั้งที่เจอแล้ว ทำไมเราต้องทนอยู่กับคนแบบนี้ล่ะครับ ตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องทำงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวแล้ว ลูกหลานก็โตแล้ว มีชีวิตของเขาเองเราไม่จำเป็นต้องบังคับตัวเอง ให้เข้าสังคมแค่เพื่อสร้างภาพลักษณ์หรือเพื่อให้คนอื่นยอมรับตอนนี้คือช่วงเวลาที่เราสามารถ เลือกได้ว่าจะใช้เวลากับใครและทำอะไรที่ทำให้เราสบายใจจริงๆ การที่คุณรู้จักตัวเองดีขึ้นนี้มันเป็นของขวัญที่มาพร้อมกับอายุที่เพิ่มขึ้น คุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใครแล้ว ไม่ต้องแสดงให้ใครเห็นว่าคุณเป็นคนสังคมมีเพื่อนเยอะหรือได้รับการยอมรับจากทุกคนคุณรู้แล้วว่าความสุขของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนคนที่มากินข้าวเลี้ยงวันเกิดแต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณรู้สึกสงบ และมีความสุขกับชีวิตของตัวเองหรือเปล่า การที่คุณเลือกที่จะใช้เวลากับตัวเองมากขึ้น หรือเลือกที่จะอยู่กับคนไม่กี่คนที่เข้าใจคุณจริงๆมันไม่ได้แปลว่าคุณเหงาหรือโดดเดี่ยวแต่มันแปลว่าคุณกำลังเลือกความสงบและความสุขที่แท้จริงสำหรับตัวเอง ผมเคยได้ยินเรื่องจากคุณป้าท่านหนึ่งอายุ หกสิบเจ็ด ปีเธอเล่าว่าเมื่อก่อนเธอเคยมีเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่ชอบนัดกันทานข้าวไปเที่ยวแต่ทุกครั้งที่ไปกับเพื่อนกลุ่มนี้เธอรู้สึกเหนื่อยใจกลับมาเสมอเพราะเพื่อนบางคนชอบนินทาใครบางคนก็ชอบโอ้อวดบางคนก็ชอบแข่งขันว่าใครลูกหลานเก่งกว่ากันจนเธอรู้สึกว่าการไปเจอเพื่อนมันไม่ได้ทำให้สบายใจแต่กลับเหมือนไปทำงานอีกอย่างหนึ่งต้องคอยระวังคำพูดคอยดูหน้าคนอื่นแล้ววันหนึ่งเธอก็ตัดสินใจว่าจะลดการเจอเพื่อนกลุ่มนี้ลงและเลือกที่จะใช้เวลากับตัวเองและครอบครัวมากขึ้น ตอนแรกก็มีคน มาบอกว่าป้าเปลี่ยนไปนะไม่ค่อยเจอเลยแต่เธอก็ไม่ได้สนใจเพราะเธอรู้สึกว่าชีวิตเธอสบายใจขึ้นมากเลยไม่ต้องคอยคิดว่าจะต้องพูดอะไรไม่ต้องคอยห่วงว่าใครจะนินทาหรือใครจะอิจฉาเธอมีเวลาทำในสิ่งที่รักอ่านหนังสือดูแลสวนและพูดคุยกับลูกหลานได้มากขึ้นชีวิตเธอเรียบง่ายขึ้นและมีความสุขมากขึ้นด้วย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริงครับเมื่อเราเลือกที่จะฟังเสียงหัวใจของตัวเอง เมื่อเรารู้จักตัวเองดีขึ้นและไม่กลัวที่จะตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีสำหรับเราแม้ว่าคนอื่น จะไม่เข้าใจก็ตามความสุขของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับความคาดหวังของคนอื่นแต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างไรให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการจริงๆต่อไปเรามาดูเหตุผลที่สองกันนะครับนั่นก็คือคุณมีเวลาจำกัดและอยากใช้มันกับสิ่งที่มีคุณค่าจริงๆเมื่อเราอายุมากขึ้นเราเริ่มตระหนักได้ว่าเวลาเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดและมันมีจำกัด เราไม่รู้หรอกครับว่า เรามีเวลาอีกกี่ปีในโลกนี้แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือเราไม่อยากเสียเวลาที่เหลืออยู่ไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญหรือไม่ทำให้เราได้อะไรกลับมาจริงๆตอนหนุ่มสาวเรายังมีเวลาเยอะเรามีแรงที่จะทนความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนทนความขัดแย้งทนกับคนที่ทำให้เราไม่สบายใจเพราะเราคิดว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแต่พอมาถึงตอนนี้เราเอง เริ่มตั้งคำถามว่าแล้วทำไมเราต้องทนล่ะ การมีเพื่อนเยอะๆมันต้องใช้เวลาและพลังงานมากคุณต้องคอยติดต่อพวกเขาต้องออกไปเจอต้องจำวันเกิดต้องคอยดูแลความสัมพันธ์ซึ่งบางครั้งมันก็เหนื่อยนะครับโดยเฉพาะถ้าคุณต้องทำกับคนที่คุณไม่ได้รู้สึกใกล้ชิดด้วยจริงๆแล้ว ถ้าคุณเอาเวลาและพลังงานเหล่านั้นมาใช้กับสิ่งที่คุณรักกับคนที่คุณรักจริงๆหรือกับกิจกรรมที่ทำให้คุณมีความสุขมันจะดีกว่าไหมล่ะครับ ผมรู้จักคุณลุงคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบปีเขาเล่าว่าเมื่อก่อนเขาเคยเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมมีเพื่อนเยอะมากแต่พอเกษียณแล้วเขาเริ่มรู้สึกว่าหลายๆความสัมพันธ์มันเป็นแค่พิธีรีตองไปงานมงคลสมรสของลูกเพื่อนไปงานศพของญาติเพื่อนไปทานข้าวตามนัด แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นหรือมีความสุขจริงๆมันเหมือนเป็นหน้าที่มากกว่าแล้ววันหนึ่งเขาก็ตัดสินใจว่าเขาจะหยุดทำในสิ่งที่เขาไม่ได้อยากทำจริงๆเขาเริ่มปฏิเสธคำเชิญบางอย่างเริ่มลดการออกไปเจอคนที่เขาไม่ได้รู้สึกอะไรด้วยแล้วเขาเอาเวลานั้นมาทำในสิ่งที่เขาอยาก กระทำมานานแล้วนั่นก็คือการปลูกต้นไม้การเขียนบันทึก และการใช้เวลากับหลานๆของเขาเขาบอกว่าชีวิตเขามีความหมายมากขึ้นเขารู้สึกว่าเขากำลังใช้เวลาที่เหลือของเขาอย่างคุ้มค่าที่สุด คุณก็เหมือนกันครับคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ของคุณอย่างไรคุณไม่จำเป็นต้องรักษาความสัมพันธ์ทุกอย่างที่เคยมีไว้คุณสามารถเลือกได้ว่าจะให้เวลากับใครและใช้เวลากับอะไรที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าการอยู่บ้านอ่านหนังสือทำให้คุณมีความสุขมากกว่าการไปเจอเพื่อนที่ไม่ได้คุยกันลึกซึ้งอะไร แล้วทำไมคุณต้องบังคับตัวเองไปล่ะครับ ถ้าการปลูกต้นไม้ดูแลสวน หรือทำอาหาร ทำให้คุณรู้สึกสงบใจแล้ว ทำไมคุณต้องออกไปทำอะไรที่คุณไม่ได้อยากทำเพียงเพราะกลัวว่าคนอื่น จะคิดว่าคุณเหงาหรือโดดเดี่ยว ความจริงก็คือการใช้เวลากับตัวเองหรือกับกิจกรรมที่คุณรักมันไม่ได้ทำให้คุณเหงา แต่มันทำให้คุณรู้สึกเติมเต็ม และมีความสุขมากขึ้น คุณไม่ได้โดดเดี่ยว แต่คุณกำลังเลือกที่จะมีชีวิตที่มีคุณภาพมากกว่าปริมาณ คุณกำลังเลือกที่จะใช้เวลาที่มีค่าของคุณกับสิ่งที่มีความหมายจริงๆ และนั่นคือสิ่งที่ฉลาดที่สุดที่คุณสามารถทำได้ มาดูเหตุผลที่สามกันต่อนะครับ นั่นก็คือคุณเริ่มให้ความสำคัญกับคุณภาพของความสัมพันธ์มากกว่าจำนวนเมื่อเราอายุ หกสิบห้า ขึ้นไปเราเข้าใจแล้วว่าการมีเพื่อนสิบคนที่แค่รู้จักกันผิวเผินมันไม่ได้มีค่าเท่ากับการมีเพื่อนสักคนสองคนที่เข้าใจเราจริงๆที่เราสามารถพูดคุยอะไรก็ได้ที่เราไม่ต้องแกล้งทำตัวไม่ต้องแกล้งยิ้มไม่ต้องคอยระวังคำพูดเพื่อนแบบนี้มีค่ามากกว่าเพื่อนสิบคนที่เราต้องเสแสร้งทุกครั้งที่เจอ หลายคนที่อายุมากขึ้นจะเริ่มค้นพบว่าเพื่อนที่แท้จริงของพวกเขามีไม่กี่คนจริงๆและก็ไม่เป็นไรครับคุณภาพมันสำคัญกว่าจำนวนเสมอคุณไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเยอะแยะเพื่อที่จะมีความสุขแค่มีคนไม่กี่คนที่เข้าใจคุณสนับสนุนคุณและอยู่เคียงข้างคุณได้ตอนที่คุณต้องการนั่นก็เพียงพอแล้วบางคนอาจจะมีแค่เพื่อนสักคนสองคนบางคนอาจจะมีแค่ครอบครัวและบางคนอาจจะมีแค่ตัวเองกับคู่ชีวิตแล้วมันก็โอเคครับ ผมเคยอ่านเรื่องราวของคุณยายท่านหนึ่งที่บอกว่าฉันมีเพื่อนแค่สองคน แต่สองคนนี้คือคนที่ฉันสามารถโทรหาได้ตอนสามโมงเช้าถ้าฉันมีปัญหาพวกเขาจะมาหาฉันได้ทันที นี่คือเพื่อนที่แท้จริง ส่วนคนอื่นๆที่เคยรู้จักกัน พอมีเรื่องจริงจังเกิดขึ้นก็หายไปหมด คำพูดนี้มันเป็นความจริงมากครับ เมื่อเรามีปัญหาจริงๆ เมื่อเราต้องการคนที่จะรับฟังเรา เราจะรู้เลยว่าใครคือเพื่อนที่แท้จริง และใครแค่คนรู้จัก การที่คุณลดจำนวนเพื่อนลงแต่เลือกที่จะให้ความสำคัญกับคนที่เข้าใจคุณจริงๆ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณลึกซึ้ง และมีความหมายมากขึ้น คุณจะมีเวลามากขึ้นที่จะพูดคุยกับคนที่คุณรัก จะได้รับฟังพวกเขาอย่างตั้งใจ จะได้ใช้เวลาอย่างมีคุณภาพ ไม่ใช่แค่นัดเจอกันแล้วคุยกันผิวเผินไปวันๆ และที่สำคัญคุณจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เหล่านี้มัน ให้พลังงานบวกกับคุณไม่ใช่ดูดพลังงานออกไปจากคุณ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเมื่อเราอายุมากขึ้น เราก็เริ่มเข้าใจว่า เราไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากคนเยอะๆหรือไม่ได้ต้องการความสนใจจากทุกคนเราต้องการแค่ความอบอุ่นความเข้าใจและความสงบใจสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้มาจากจำนวนคนแต่มันมาจากคุณภาพของความสัมพันธ์คุณสามารถรู้สึกโดดเดี่ยวได้แม้จะอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยคนถ้าไม่มีใครเข้าใจคุณจริงๆและคุณสามารถรู้สึกอบอุ่นและมีความสุขได้แม้จะอยู่กับตัวเองถ้าคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองและรู้ว่าคุณมีคนที่เข้าใจคุณจริงๆไม่กี่คน ดังนั้นอย่ากังวลครับถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากเจอคนเยอะแยะแล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณต้องการแค่คนไม่กี่คนที่เข้าใจคุณจริงๆหรือถ้าคุณต้องการใช้เวลากับตัวเองมากขึ้นนั่นไม่ได้แปลว่าคุณเหงาหรือมีปัญหาแต่มันแปลว่าคุณกำลังเติบโตและเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของตัวเองคุณกำลังเลือกคุณภาพมากกว่าปริมาณและนั่นคือสิ่งที่ฉลาดที่สุด ต่อมาเป็นเหตุผลที่สี่นะครับนั่นก็คือคุณไม่ต้องการดราม่าและความซับซ้อนในชีวิตความสัมพันธ์กับผู้คนมันมักจะมาพร้อมกับความซับซ้อนบางครั้งก็เป็นเรื่องความขัดแย้งบางครั้งก็เป็นเรื่องความอิจฉาบางครั้งก็เป็นเรื่องความเข้าใจผิด หรือบางครั้งก็แค่การที่คนมีมุมมองที่แตกต่างกันจนเกิดความไม่ลงรอยกันพอเราอายุมากขึ้นเราก็เหนื่อยกับเรื่องแบบนี้ครับเราไม่อยากต้องมาเจอกับเรื่องดราม่าไม่อยากต้องมาเก็บกดหรือทนกับสิ่งที่ทำให้เราไม่สบายใจ หลายคนบอกว่าหลังอายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ขึ้นไปพวกเขาไม่มีความอดทนกับเรื่องไร้สาระแล้วไม่อยากฟังคนนินทาไม่อยากเจอคนที่มีพลังลบไม่อยากต้องมาแก้ไขความเข้าใจผิด หรือทะเลาะกับใครพวกเขาแค่อยากมีชีวิตที่เรียบง่ายและสงบ และนั่นก็เป็นเรื่องปกติมากครับเราใช้ชีวิตมาหลายสิบปีแล้วเราเคยผ่านอะไรมามากพอแล้วตอนนี้เราแค่อยากพักผ่อนและใช้ชีวิตอย่างสงบสงบไม่อยากมีเรื่องยุ่งยาก การมีเพื่อนเยอะๆมันมักจะมาพร้อมกับดราม่าบางอย่างเสมออาจจะมีคนมาขอยืมเงิน อาจจะมีคนมาบ่นมาระบายอาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆหรืออาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นระหว่างเพื่อนด้วยกันเองแล้วคุณก็โดนลากเข้าไปเกี่ยวด้วยสิ่งเหล่านี้มันเหนื่อยใจมากครับโดยเฉพาะเมื่อคุณไม่มีแรงที่จะรับมืออยู่แล้ว ผมเคยได้ยินเรื่องของคุณป้าท่านหนึ่งที่มีเพื่อนกลุ่มหนึ่งในชุมชนเพื่อนกลุ่มนี้มักจะมีเรื่องให้ต้องเถียงกันบ่อยๆวันนี้คนนี้ไม่พอใจคนนั้นพรุ่งนี้คนโน้นไปนินทาคนนี้แล้วก็มาเล่าให้ฟังทำให้คุณป้าต้องคอยรับฟังเรื่องเหล่านี้ตลอดเวลาบางทีก็ถูกขอให้ไปช่วยคุยกับคนนั้นคนนี้ช่วยไกล่เกลี่ยหรือช่วยตัดสินจนเธอรู้สึกว่าการมีเพื่อนมันเหมือนการมีงานเพิ่มให้ทำมากกว่าจะทำให้มีความสุขและสุดท้ายเธอก็ตัดสินใจถอยออกมาจากกลุ่มนั้นเธอบอกว่าชีวิตเธอสงบมากขึ้นไม่ต้องคอยรับฟังเรื่องไร้สาระไม่ต้องคอยกังวลว่าใครจะ มาบ่นหรือมาดราม่าอะไรอีก นี่คือความรู้สึกของหลายๆคนในช่วงวัยนี้ครับคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณแค่อยากมีชีวิตที่เรียบง่ายไม่อยากมีเรื่องยุ่งยากไม่อยากต้องมาคอยดูแลความรู้สึกของคนอื่นหรือคอยทำตัวให้เข้ากับใครคุณแค่อยากมีเวลาสำหรับตัวเองและทำในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขและนั่นก็โอเคครับคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกชีวิตที่สงบ และเรียบง่ายคุณไม่จำเป็นต้องบังคับตัวเองให้อยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจ การที่คุณเลือกที่จะอยู่ห่างจากดราม่าและความซับซ้อนมันไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนเห็นแก่ตัวหรือไม่แคร์ใครแต่มันแปลว่าคุณกำลังดูแลสุขภาพจิตของตัวเองคุณกำลังเลือกที่จะปกป้องความสงบสุขของคุณและนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะถ้าคุณไม่มีความสุขและสุขภาพจิตที่ดีคุณก็ไม่สามารถดูแลคนอื่นหรือให้อะไรกับใครได้ ดังนั้นการดูแลตัวเองก่อนมันไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวแต่มันเป็นเรื่องจำเป็น และนั่นนำเราไปสู่เหตุผลสุดท้ายที่ห้านะครับนั่นก็คือคุณได้เรียนรู้ที่จะมีความสุขกับตัวเองนี่เป็นเหตุผลที่สำคัญมากและอาจจะเป็นเหตุผลที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้การที่เราสามารถมีความสุขกับตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นมันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตหลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตไปกับการมองหาความสุขจากภายนอกมองหาจากคนอื่นมองหาจากความสัมพันธ์มองหาจากสิ่งของหรือจากความสำเร็จแต่พอมาถึงช่วงวัยนี้เราเริ่มเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงมันมาจากภายในมันมาจากการที่เรารู้จักตัวเองยอมรับตัว เองและรักตัวเอง การอยู่กับตัวเองมันไม่ได้น่ากลัวหรือน่าเศร้าอย่างที่หลายคนคิดมันเป็นโอกาสที่เราจะได้รู้จักกับตัวเองมากขึ้นได้ทำในสิ่งที่เรารักได้อ่านหนังสือที่อยากอ่านได้ดูหนังที่อยากดูได้ทำสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขโดยไม่ต้องคำนึงถึงความคิดเห็นของใครเราสามารถตื่นนอนเมื่อไหร่ก็ได้ที่เราอยากตื่นกินอะไรก็ได้ที่เราอยากกินทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำโดยไม่ต้องปรึกษาใครไม่ต้องตามใครและไม่ต้องกังวลว่าใครจะคิดอย่างไร หลายคนบอกว่าหลังจากที่พวกเขาเริ่มใช้เวลากับตัวเองมากขึ้นพวกเขาได้ค้นพบความชอบใหม่ๆได้ทำในสิ่งที่อยากทำมานานแล้วแต่ไม่เคยมีเวลาบางคนเริ่มวาดรูปบางคนเริ่มเขียนหนังสือบางคนเริ่มปลูกต้นไม้บางคนเริ่มทำอาหารหรือบางคนก็แค่ใช้เวลานั่งอ่านหนังสือดูนกฟังเพลงหรือเดินเล่นในสวนสิ่งเหล่านี้มันเรียบง่ายแต่มันทำให้พวกเขารู้สึกสงบและมีความสุข ผมเคยได้ยินเรื่องของคุณตาท่านหนึ่งอายุเจ็ดสิบสองปีเขาเล่าว่า หลังจากที่ภรรยาของเขาเสียชีวิตไปตอนแรกเขารู้สึกเหงามากแต่แทนที่เขาจะหาเพื่อนใหม่หรือออกไปเข้าสังคมเยอะๆเพื่อหนีความเหงาเขากลับเลือกที่จะอยู่กับตัวเองและเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับการอยู่คนเดียวเขาเริ่มทำในสิ่งที่เขาอยากทำเขาเริ่มวาดรูปซึ่งเป็นสิ่งที่เขารักตั้งแต่เด็กแต่ไม่เคยมีเวลาทำจริงจังเขาเริ่มปลูกดอกไม้เขาเริ่มอ่านหนังสือที่สะสมมานานและเขาบอกว่าเขาค้นพบความสุขที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนเขารู้สึกว่าชีวิตเขายังมีความหมายแม้จะไม่มีใครรอ อยู่เคียงข้างเขาได้เรียนรู้ว่าเขาสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองเพราะความสุขมันอยู่ภายในตัวเขาตลอดเวลา นี่คือบทเรียนที่สำคัญมากครับความสุขไม่ได้มาจากคนอื่น หรือจากสิ่งภายนอกแต่มันมาจากภายในตัวเราเองเมื่อเราเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับตัวเองเราก็จะไม่รู้สึกเหงาอีกต่อไปเพราะเรารู้แล้วว่า เราสามารถให้ความสุขกับตัวเองได้เราไม่ต้องพึ่งพาใครเราไม่ต้องรอให้ใครมาทำให้เรามีความสุขเราสามารถสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ทุกวัน และเมื่อคุณมีความสุขกับตัวเองคุณจะพบว่าคุณมีพลังงานที่ดีขึ้นคุณรู้สึกสงบใจมากขึ้นคุณไม่รู้สึกเหงาหรือว่างเปล่าแต่คุณรู้สึกเติมเต็มความสัมพันธ์ที่คุณมีกับคนอื่นก็จะดีขึ้นด้วยเพราะคุณไม่ได้เข้าไปหาพวกเขาด้วยความต้องการที่จะเติมเต็มความว่างเปล่าภายในแต่คุณเข้าไปหาพวกเขาเพราะคุณต้องการแบ่งปันความสุขที่คุณมีคุณไม่ต้องการอะไรจากพวกเขาแต่คุณต้องการให้พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของความสุขของคุณและนั่นมันต่างกันมากเลยครับ ดังนั้นถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าคุณไม่ต้องการเพื่อนเยอะๆอีกต่อไปแล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับการอยู่กับตัวเองถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องการออกไปเข้าสังคมเยอะๆอย่างที่เคยทำนั่นไม่ได้หมายความว่าคุณมีปัญหาไม่ได้หมายความว่าคุณเหงาหรือโดดเดี่ยวแต่มันหมายความว่าคุณกำลังเติบโตขึ้นคุณกำลังเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับตัวเองและนั่นคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่คุณสามารถให้กับตัวเองได้ พอเรามาถึงจุดนี้แล้ว ผมอยากให้คุณลองนึกถึงชีวิตของคุณในตอนนี้ครับ คุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตของคุณในตอนนี้หรือเปล่า คุณรู้สึกว่าคุณกำลังใช้เวลาอย่างมีคุณค่าหรือเปล่า หรือคุณกำลังทำในสิ่งที่คุณไม่ได้อยากทำจริงๆ แค่เพื่อให้คนอื่นพอใจ หรือเพื่อให้เข้ากับความคาดหวังของสังคม ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณกำลังบังคับตัวเอง ให้ทำอะไรบางอย่างถึงเวลาแล้วที่คุณจะหยุดและถามตัวเองว่าทำไมคุณถึงทำอย่างนั้น จำไว้นะครับว่าชีวิตนี้เป็นของคุณไม่ใช่ของใครคุณมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการคุณไม่ต้องทำตามความคาดหวังของใครไม่ต้องทำตามกฎเกณฑ์ที่สังคมกำหนดมาว่าคนแก่ต้องเป็นอย่างไรต้องมีเพื่อนเยอะต้องออกไปเข้าสังคมต้องทำให้ตัวเองยุ่งอยู่ตลอดเวลาเปล่าเลยครับคุณสามารถเลือกได้ว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรและถ้าการอยู่คนเดียวหรือการอยู่กับคนไม่กี่คนที่คุณรักทำให้คุณมีความสุขนั่นก็เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณเข้าใจก็คือการรับความเป็นอิสระไม่ได้หมายความว่าคุณต้องตัดขาด จากทุกคนมันไม่ได้หมายความว่าคุณต้องอยู่คนเดียวตลอดเวลามันหมายความว่าคุณเลือกที่จะมีความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพคุณเลือกที่จะใช้เวลากับคนที่ทำให้คุณรู้สึกดีที่เข้าใจคุณที่สนับสนุนคุณและคุณก็ไม่กลัวที่จะอยู่กับตัวเองเพราะคุณรู้แล้วว่าตัวเองก็เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจทางเลือกของคุณอาจจะมีคนมาบอกว่าออกไปเจอเพื่อนบ้างสิอย่าอยู่บ้านอย่างเดียว หรือเดี๋ยวเหงานะหาเพื่อนใหม่สักคนสิแต่คุณไม่ต้องสนใจคำพูดเหล่านี้ครับเพราะพวกเขาไม่ได้อยู่ในชีวิตของคุณพวกเขาไม่รู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไรพวกเขาไม่รู้ว่าอะไรทำให้คุณมีความสุขมีแต่คุณเท่านั้นที่รู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับคุณดังนั้นจงฟังเสียงหัวใจของคุณเองและเลือกในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขจริงๆตอนนี้เรามาถึงจุดท้ายของเรื่องที่เราคุยกันมาทั้งหมดแล้วนะครับเราได้พูดถึงห้าเหตุผลที่ว่าทำไมหลังอายุหกสิบห้าแล้วคุณไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเยอะๆและทำไมการรับความเป็นอิสระกลับทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นได้เรามีเหตุผลแรกคือคุณรู้จักตัวเองดีขึ้นและไม่ต้องการความวุ่นวายที่ไม่จำเป็นเหตุผลที่สองคือคุณมีเวลาจำกัดและอยากใช้มันกับสิ่งที่มีคุณค่าจริงๆเหตุผลที่สามคือคุณให้ความสำคัญกับคุณภาพของความสัมพันธ์มากกว่าจำนวนเหตุผลที่สี่คือคุณไม่ต้องการดราม่าและความซับซ้อนในชีวิตและเหตุผลสุดท้ายคือคุณได้เรียนรู้ ที่จะมีความสุขกับตัวเอง ทุกๆเหตุผลเหล่านี้มันชี้ไปที่สิ่งเดียวกันครับนั่นก็คือคุณกำลังเติบโตเป็นคนที่เข้าใจตัวเองมากขึ้นเป็นคนที่รู้ว่าอะไรสำคัญจริงๆในชีวิตและเป็นคนที่กล้าที่จะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองแม้ว่าคนอื่น จะไม่เข้าใจก็ตามการที่คุณเลือกที่จะมีชีวิตที่เป็นอิสระมากขึ้นเลือกที่จะใช้เวลากับตัวเองหรือกับคนไม่กี่คนที่คุณรักมันไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนเหงาหรือโดดเดี่ยวแต่มันทำให้คุณเป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่รู้จักเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ผมอยากให้คุณจำไว้เสมอว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในชีวิตของคุณสามารถทำให้ความสุขและสุขภาพจิตของคุณดีขึ้นได้มากมายการที่คุณเลือกที่จะปฏิเสธคำเชิญที่คุณไม่ได้อยากไปจริงๆการที่คุณเลือกที่จะใช้เวลากับตัวเองมากขึ้นการที่คุณเลือกที่จะให้ความสำคัญกับคุณภาพมากกว่าปริมาณสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้มันสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้อย่างมากคุณจะรู้สึกเบาใจขึ้นมีความสุขมากขึ้นและรู้สึกว่าชีวิตคุณมีความหมายมากขึ้น ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่ามันมีประโยชน์ ผมอยากให้คุณกดไลค์ให้กับวิดีโอนี้นะครับ มันจะช่วยให้คนอื่นๆ ที่อาจจะกำลังรู้สึกเหมือนคุณได้เจอกับวิดีโอนี้และอาจจะได้รับกำลังใจจากมัน และถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามช่องของเราผมขอเชิญชวนให้คุณกดติดตามด้วยนะครับ เพราะเรามีเนื้อหาดีๆอีกเยอะที่จะมาแชร์ให้คุณ เพื่อช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความสุขมากขึ้น และแข็งแรงมากขึ้นในช่วงวัยนี้ ผมอยากให้คุณลองแชร์ความคิดเห็น หรือประสบการณ์ของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ คุณรู้สึกอย่างไรกับเรื่องที่เราคุยกันวันนี้ คุณเคยรู้สึกเหมือนที่ผมพูดบ้างไหม หรือคุณมีเรื่องราวอะไรที่อยากแบ่งปันกับเพื่อนๆที่ดูวิดีโอนี้ผม และคนอื่นๆ อยากฟังจากคุณมากเลยครับ เพราะทุกๆประสบการณ์มันมีค่ามาก และอาจจะเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์เดียวกัน ก่อนจบผมอยากฝากข้อความสุดท้ายไว้ให้คุณนะครับ นั่นก็คืออย่าลืมว่าชีวิตนี้เป็นของคุณ คุณมีสิทธิ์ที่จะใช้มันในแบบที่คุณต้องการไม่ว่าคุณจะเลือกที่จะมีเพื่อนเยอะหรือไม่กี่คนไม่ว่าคุณจะเลือกที่จะออกไปเข้าสังคม หรืออยู่กับตัวเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณมีความสุขคุณรู้สึกสงบใจ และคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณมีความหมาย อย่าให้ใครมาบอกคุณว่าคุณควรจะเป็นอย่างไร หรือควรจะใช้ชีวิตอย่างไรคุณรู้ดีที่สุดว่าอะไรดีสำหรับคุณ จำไว้เสมอนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ สามารถสร้างความแตกต่างใหญ่หลวงได้ในสุขภาพและความสุขของคุณคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิตของคุณในวันเดียวแค่เริ่มต้นทีละเล็กทีละน้อยเริ่มด้วยการเลือกที่จะใช้เวลากับตัวเองบ้างเลือกที่จะทำในสิ่งที่คุณรักบ้างเลือกที่จะปฏิเสธสิ่งที่คุณไม่อยากทำบ้างและคุณจะเห็นว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขกับการใช้ชีวิต ในทุกๆวันนะครับ ขอให้คุณมีความกล้าที่จะเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง และขอให้คุณพบกับความสงบ และความสุขที่แท้จริงในชีวิตของคุณไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณก็สามารถมีชีวิตที่ดี และมีความสุขได้เสมอแค่คุณเลือกที่จะฟังเสียงหัวใจของตัวเอง และกล้าที่จะใช้ชีวิตในแบบของคุณเอง ขอให้ทุกวันของคุณเป็นวันที่ดีเต็มไปด้วยความสงบความสุข